สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้เราจะพามาชมสวนอุ่นหนาฝาคั่งนะคะ ว่าข้างในนี้จะมีอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราพาไปหาคุณลุงที่ดูแลสวนกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณลุง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญครับสวนสมุนไพรอุ่นหนาฝาคั่งยินดีต้อนรับครับผม
ค่ะจะดูว่าข้างในมีอะไรบ้างคุณลุงวันนี้แนะนำได้ไหมคะ
อ๋อผมมีสมุนไพรที่สมควรแนะนำก็มีพวกรางจืดพวกบอระเพ็ดรางแดง แล้วก็เถาวัลย์เปรียงเถาเอ็นอ่อนครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมครับผม
ไปดูกันเลย ค่ะ ไปดูเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างเนาะเป็นแบบไหนนะคะ
เชิญเชิญครับ ครับผม อันนี้จะเป็นรางจืดนะครับ
ค่ะรางจืด
ตัวนี้แก้เบื่อแก้เมาแก้ผดผื่นคันเราใช้ใบก็ได้ครับขยี้ขยี้เด็ดใบมาครับอย่างนี้ครับแล้วขยี้ขยี้ ทาตามร่างกายผดผื่นคัน แก้เบื่อแก้เมาแก้ถอนพิษ
อ๋อ
เขาเรียกว่าอ่ารางจืดครับผม
รางจืดเป็นเถาใช่ไหมคะเนี่ย
ก็ เป็นเป็นเถาครับเป็นเถาเป็นเถาแบบต้นไม้เลื้อยอะฮะเป็นไม้เลื้อย
เยอะเลยนะ
ถึงหน้านั้นเขาจะมีดอกสวยมากนะ
อ๋อ
อีกอีกอย่างหนึ่งครับสมุนไพรอย่างหนึ่งคือนั้นบอระเพ็ดครับ
บอล
แต่บอระเพ็ดอันที่หลักๆคือมันจะอยู่ตรงนู้นครับตรงนี้มันจะเลื้อยขึ้นมา
อ๋อ ค่ะ บอระเพ็ดช่วยช่วยในเรื่องของอะไรบ้าง
บอระเพ็ดนี่แค่แก้ปวดแก้ปวดแก้เมื่อยตามร่างกายนะครับถอนพิษเหมือนกันครับแต่ทีนี้ว่า บอระเพ็ดกับรางจืดมันจะจะสรรพคุณเดียวกันครับผม อ่าแล้วถ้าถ้าจะให้ดีนะครับอันเนี้ย เป็นอยู่ไปไม่ได้นี่ เบื่อเมาอะไรเนี่ยฮะแบบแก้ปวดแก้เมื่อยเอาไป ถ้าเป็นของ สุภาพบุรุษก็คือดองเหล้า
ดองเหล้า
อ่าดองเหล้า
ใช่ไหมคะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นบำรุงสุขภาพ
เอาไป อ๋อ
สุขภาพร่างกาย
ของ
ได้ทั้งชายและหญิง
ค่ะ
ได้ครับผม โอเค บอระเพ็ดที่เหมือนครอบจักรวาล บำรุงร่างกายบำรุงสุขภาพร่างกาย
แล้วเลือกแบบไหนคะที่จะเอาไปใช้งานนะคะ
อ๋อได้ทุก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 ระดับครับตั้งแต่รุ่นเล็กรุ่นใหญ่ได้หมดเลยครับเอาไปจับเป็นท่อนท่อน
อ๋อเล็กก็ได้ใช่ไหม
ถ้าจะให้ดี คือไปดองเหล้า
ค่ะ
ฮะหนึ่ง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 องคุลี หนึ่งองคุลี
ค่ะ
ต่อเหล้าขาวหนึ่งเป๊ก
หนึ่งองคุลีนี่คือพัด
คือเพาะหัดเป็นท่อนหนึ่งนิ้วครึ่ง
เอ่อ ท่อนหนึ่งใช่ไหมคะประมาณนิ้วหนึ่งใช่ครึ่งนิ้วเนาะโอเคค่ะ
ใช่ครับใช่ครับนะ เราไปดองเหล้าขาวแล้วก็หนึ่งเป๊ก
ค่ะ
นะ ถ้าคนกินขมไม่ได้ก็
รสชาติกำลังจะถามเรื่องรสชาติเลยค่ะว่ามัน
<laughs> ขมมากครับขมมาก
มันจะเป็น อ๋อขมแล้วมันจะกินได้เหรอคะ
มันต้องคือบำรุงดีนะครับมันเป็นอะไรคือยายามันต้องขมครับ
ค่ะ ก็คือจะออกรส
<laughs> ใช่ครับออกรสขมมากเลยครับอันนี้แต่คือบำรุงดีมากครับอันนี้เป็นสำหรับสุภาพสตรีนี่คือจะเป็นแบบกระชับภายในด้วย
อื
อืมถ้าเป็นสุภาพบุรุษก็คือจะเหมือนเสมออ่าเสริมสมรรถภาพ
มค่ะ เสริมสภาพทางเพศโอเคค่ะ
โอเคครับ
ไปค่ะ
มันจะเป็นดอกของรางจืดอันนี้ก็สรรพคุณเหมือนกันครับเหมือนกับต้นกับดอกเหมือนใช้ทั้งห้า
ต้นกระดอก
รากต้นดอกใบ
รากต้นดอกรากใช้ใช้ในเรื่องของอะไรคะ
อ่ารากคือแก้เบื่อแก้เมาฮะรากนี่ต้นก็เหมือนกันครับมาใช้สรรพคุณเดียวกันหมดเลยแก้เบื่อแก้เมาแก้ถอนพิษแค่แมลงสัตว์กัดต่อย
ค่ะ
ได้ทุกอย่างครับ
ดอก
สีนี้ครับ
อ๋อใช่สีม่วงโอเค
จะเป็นสีนี้ตลอดเลยครับผม
อันนี้ไม่รู้จริง
นี่ของจริงครับ
<laughs> อันนี้คือไม่รู้จริงอันนี้คือดอกรางจืดนะคะ
นี่ ครับนี่แหละดอกนางจืดครับผมเรียกว่าดอกนางจืด
แสดงว่าอุดมมากอย่างนั้นจะไม่ออกดอกแน่นอนรางจืดค่ะ
อ่า ใช่ครับ ตัวนี้มันก็จะมีเสริมมาอีกหน่อยต้นราก
ค่ะ
ก้าน ทางเจ้าของที่เขาจะไปบอกสกัดอีกทีนะครับผม อันนี้มันจะมีส่วนน้อยครับเพราะเป็นหน้าแล้งอยู่
ก็คือเก็บ มันจะส่วนมากจะออกเป็นนะ
เพราะเราขาดน้ำตอนนี้น้ำเรายังไม่พอใช้จ่ายแล้วก็นี่กำลังจะออกเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เห็นไหมฮะ เนี่ย
ร่วงลงมาปุ๊บก็จะเป็นต้นเพิ่มเติมขึ้นมา
ใช่ครับ มันจะเติบโตขึ้นมาแบบนี้ครับ
ค่ะ แล้วก็กำลังจะบอกว่า ลูกเขาเยอะมากเลย
โอ้เยอะครับดกดกมากครับ
เยอะเลย อันนี้ก็คือสามารถที่จะเอาไปใส่กระถางและสามารถปลูกขยายได้ใช่ไหม
อ๋อได้ครับได้ครับย้ายได้ครับย้ายได้ครับอันนี้เราเราเราต้องล้อมนั่นน่ะล้อมให้เป็นแบบกิจจลักษณะของเขาให้ดินสมัยนี้มันแบบมันเหม็น
ชุมเห็ดเทศ
ผู้คนจะไม่ค่อยชอบ
ใช่เห็ดกล้วยกวาง
ชุมเห็ดเทศครับผม
มีหนอนด้วยพี่โอ้ยชุมเห็ดนะคะ
ต้นต้นชุมเห็ดครับอ่าอ่านี่มีประโยชน์ครับแก้คันแก้
มีประโยชน์ยังไงคะคุณลุง
แก้คันมันสรรพคุณคล้ายๆกับปลาเกลื่อน
ช่วยระบายด้วย
เราเอาไปขยี้ทาก็ได้เรียกใบชุมเห็ดเทศ
ชุมเห็ดเทศเอาเฉพาะใบมันใช่ไหมคะหายากนะคะยังคือยังไม่ค่อยเห็นอะ
ครับ เอารากก็ได้ อ๋อมีสวนของเรามีครับมีอยู่ตรงนู้นเยอะแยะเลยแต่ทีนี้ว่าหน้าแล้งมันก็จะ
ก็คือมาที่นี่ แห้ง
แห้งลงแห้งลงคือธรรมชาติของเขาอ่ะเมื่อถึงเวลาเขาเขาก็จะยุบลง
ค่ะ
ยุบลงไปเลยแล้วก็แห้งไปเลยแต่พอฝนอ่าแต่เขาไม่ตายฮะ
แต่เขาไม่ตายใช่ไหมคะ โอเค
พอฝนขึ้นมาปุ๊บเขาก็จะขึ้นมา
ก็จะชุ่ม
ใช่ครับขึ้นมาใหม่แล้วออกดอกดอกนี่จะเหลืองสวยมากเลยครับดอก
อ๋อ ก็ ข้างในกันดีกว่านะคะว่ามีดูในสวนที่อุดมสมบูรณ์กันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะอันนี้พอสังเขปเบื้องต้นแต่เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในว่าเยอะ เยอะมากมายใช่ไหมคะค่ะเดี๋ยวคุณลุงพาเข้าไปดูกันเลยดีกว่านะคะค่ะเดี๋ยวเข้า
เยอะครับครับผมครับผม ครับเชิญเชิญครับเชิญครับเชิญครับเชิญเข้าไปดูเลยครับผม
เชิญค่ะเข้าไปเลย
คือตรงนี้ก็จะเป็น ป่าตะเคียนที่เป็นป่าทึบหน่อยหนึ่งครับผม แล้วก็จะมีสมุนไพรแต่แถวนี้มันจะเป็นที่ของแม่ตะเคียน แล้วก็มีต้นไม้หลากหลายพวก ว่าน รวยไรวันบาหาเศรษฐีนี่ครับ ถ้าเข้าไปข้างในแล้วอ่ะจะจะจะมีสมุนไพรดีกว่านี้อีกแยะและบำรุงสุขภาพบำรุงร่างกายบำรุงสมองอะไรพวกนี้ครับแยะมากเลยครับครับขอเชิญข้างในที่ของ แม่ตะเคียน พ่อแม่ตะเคียนก็จะมีเป็นร้อยต้นนะในป่าของเขาจะมีเฉพาะตะเคียนเลยครับป่าตรงนี้
อัดอันนี้คือต้นอะไร
ต้นตะเคียนครับ
ต้นตะเคียน
เนี่ยฮะตะเคียนครับผมเคียนเหมือนกันครับแต่ตอนนี้ว่าอาจจะเป็นบริวาร
โอ้ตะอันนี้คือต้นตะเคียนนะคะที่เห็นนี่
ใช่ครับใช่ครับต้นตะเคียนอันนี้ก็จะไม่ถึงร้อยปีหรอกแต่ที่แน่ๆคือเขาจะมีสวยธรรมชาติของธรรมชาติต้นไม้เลยครับ
เย็นเย็นแล้วเริ่มเย็นแล้ว
อ่าแล้วก็จะมีไอ้พวกนี้เขาเรียกว่าอ่านี่ก็เป็นสมุนไพรนะครับ
ต้นอะไรคะเนี่ย
อันนี้เขาเรียกต้นคัดเขา
คัดเท้า
คัดเขาครับ
คัดเขา
คัดเป็นว่าเหมือนคล้ายๆว่านชักมดลูก
ค่ะ
คือเวลาเอาราก
ก็ต้อง
ไปต้มน้ำ ดื่มครับแล้วก็ประมาณสักสิบสิบห้านาทีก็จะคลอดได้เลยเองได้ไงเลยคลอดง่าย
คลอดง่ายอ๋อโอเค
ครับผม นี่ละเขาเรียกว่าต้นคัดเขา
ค่ะ คัดเขานะคะ
ครับผมมันจะมีหนามไหมหนาม
ค่ะ แต่ ใบเขาก็ จะคล้ายๆกับ คล้ายๆกันหมดอ่ะก็คือส่วนมากสมุนไพรจะใบคล้ายๆกันแทบจะทั้งหมดนะคะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ค่ะถ้าสังเกตดีๆ
ครับผม
ถ้ามองอีกมุมกลับกันก็เหมือนใบยานางแต่ใบยานาง
ใช่ครับใช่ครับ <laughs> แต่ใบยะ
ค่ะ ว่าอ่าหนูต้องบอกนะคะว่าหนูเป็นคนอาจจะเป็นรุ่นใหม่ซึ่งไม่เคยเห็น
ครับ ครับผม
สรรพคุณเขาดีมากนะคะก็คือเอารากของเขาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ต้มแล้วก็ให้กินก่อนที่จะคลอดลูกก็คือคลอดลูกง่ายนะคะสรรพคุณของเขา
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
คือแบบไม่จำเป็นต้อง พึ่งได้ส่วนหนึ่งแต่ว่า สำหรับคนบ้านๆนะคะก็คือหาหายากหายากมาก
อ่า คือเป็นเป็นเป็นสมุนไพรพื้นบ้านครับ
อันนี้คือรางแดงนะคะ
ใช่ครับอันนี้คือรางแดงเนี่ยเขาจะเป็นเถา ยาวขึ้นมาจาก
เหมือนเถาวัลย์คล้ายๆเถาวัลย์
อ่าแต่ต้นของเขาจะใหญ่มากถ้าต้นโทษนะขนาดแขนก็มีนะ
อ๋อเหรอคะ
อ่า อันนู้นไม่ใช่ครับอันนู้นจะเป็นถ้าถ้าไปลึกมันจะมีอีกนะ
ประมาณ อืม
ใช่ไหมมันต้นเขาจะใหญ่ใหญ่ใหญ่เหมือนนี่เหมือนกับต้นไม้กิ่งไม้เนี่ยอันนี้ก็สรรพคุณแก้ เหมือนกับอ่ารางจืดครับ
เหมือนกันใช่ไหม
แก้ปวดแก้เมื่อยแก้แก้เบื่อเมาเบื่ออาหาร
ค่ะ
อ่ะรางแดง
รางแดงนะคะก็คือ สรรพคุณจะเหมือนกับรางจืดเลยนะคะแตกต่างก็คือชื่อเท่านั้นเนาะ
ครับผม
แล้วก็มีอาจจะมีเพิ่มเติมในส่วนของลำต้นของเขาจะใหญ่กว่ารางจืดธรรมดานะคะก็คืออาจจะมีเป็นใหญ่เลยแต่อันนี้คือลูกมันนะคะถ้ามองเห็นจริงๆก็คล้ายๆกัน
ใช่ครับ ใช่
แต่สรรพคุณก็เอ่ออาจจะหาดูได้ยากกว่าต้องบอกแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะ ก็คือหาดูได้ยากเพราะว่าปกติโดยทั่วไปตามบ้านเรายังพอมีก็คือรางจืด
ใช่ครับใช่ครับ
แต่รางแดงเนี่ยคือหายากมาก ถ้าไม่อุดมสมบูรณ์จริงๆจะไม่เจอแน่นอนนะคะ
ครับ
ค่ะ สมุนไพรที่มีประโยชน์ กับ สมุนไพรที่กินไม่ได้หรืออะไรเงี้ยมันแตกต่างกันยังไงอะคะ
อืมสมุนไพรที่กินไม่ได้มันจะออกขน
อ๋อออกขน
อ่ามีขนอืมออกขนแล้วมันจะใบใบมันจะไม่เรียบ
ค่ะ อืมจะไม่มันนะคะ
ใบจะไม่มัน ครับผม ถ้าสมุนไพรใช้ได้ใช้ในทางสรรพคุณยานี่คือจะเรียบจะมันและใบจะเรียวสวยเนี่ยอย่างอย่างอย่างนี้นะครับก็จะไม่มีขนนะอย่างนี้
ค่ะ หนาปักไปแล้วค่ะ
อย่างอย่างนี้อยู่แล้วเห็นไหมฮะเป็นมัน
อ๋อ
นะ
ค่ะ
ถ้าสมุนไพรอันนั้นถ้าจะเป็นสมุนไพรในภายนอก
ค่ะ
ภายนอกก็คือจะโขกจะตำจะพอกอย่างเดียวคือจะเป็นพวก อันนี้แต่แต่มันก็กินได้ครับอันนั้นมันก็ทานได้
นึกออกแล้วสัญลักษณ์ ค่ะ อันนั้นต้มใช่ไหมต้องต้ม
ต้มห้าต้มมาอันนั้นเป็นเขาเรียกว่าอ่าถ้าเป็นมายาลาบนี่คือลาบ
มายาลาบโอเค อ่ะ
เรามีครับแต่นี้ตอนนี้มันมันแรงครับมันจะแห้งหน่อยอ่ามีครับมี
อ๋อมายาลาบค่ะ เห็นไหมคะตอนนี้ต้นข่อยต่างจาก
ต้นข่อยฮะต้นข่อยอันนี้ก็ยังเป็นต้นเล็กอยู่ครับต้นใหญ่นี่ก็มีมีขึ้นไปอีกเรื่อยๆครับต้นข่อยต้นใหญ่
อันนี้ตะเคียนใช่ไหมคะ
อันนี้ตะเคียนครับคือแถบเนี้ยเขาจะเป็นตะเคียน คือใบเขาจะเล็กๆเนี่ย
ค่ะ
ประดับเหมือนที่จะไปปลูกตาม
ค่ะเอ็นออก
ถ้าจะ สมุนไพรพวกนี้คือจะเป็นสมุนไพรแก้ปวดแก้เมื่อยคือสรรพคุณจะแบบคล้ายๆกับรางจืดเอาขุดทั้งห้า
ล้างจืด
ต้ม
หนึ่งค่ะหนูอยากรู้ถ้าสมมุติเรากินดิบได้ไหม
อ๋อดิบดิบก็กินได้ครับจิ้มน้ำพริก ยอดจิ้มน้ำพริกจิ้มปลาร้าได้เลยครับ
อ๋อ ค่ะโอเคก็คือสามารถที่จะเอาไปเป็นผัก
ใช่ครับเป็นผัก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 
ผักเครื่องเคียงได้เนาะ
ผักจิ้มน้ำพริกอะไรได้เลยฮะเพราะยิ่งถ้าหากจะให้ดีกินดิบได้กินลวกได้ดังนั้นเลยครับผม
อ๋ออย่างใช่เป็นเครื่องเคียงเป็นผักได้
ทานได้ <laughs> เป็นผักได้ครับเป็นผักได้
จิ้มน้ำพริกได้โอ้มันมีประโยชน์มากเลยนะ
ใช่ ครับผม
มายาลาบนะคะที่ญี่ปุ่นน่ะเขานิยมเอาไปใส่กระถางเป็นไม้สวยงามแต่ของประเทศไทยเราอ่ะ มักจะไม่เห็นค่า
เป็นสมุนไพร
ไม่เห็นค่าเลยเหมือนหญ้าทั่วไปแต่ว่าวันนี้เรารู้แล้วว่าเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งแล้วก็มีคุณประโยชน์ค่อนข้างเยอะค่ะเราก็จะให้ลุงอะค่ะมาบอกสรรพคุณว่าช่วยอะไรบ้างเนาะ
ครับ
ค่ะคุณลุงคะอันนี้คือคือมีประโยชน์ยังไงบ้างคะ
อันนี้อันนี้คือแนะนำนะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นสุภาพสตรีรักษาโรคภายในของสุภาพสตรี แล้วก็ถ้าแผลฝีหนองเอาไปโขกกับข้าวสุกเผา
ค่ะเอาไปโขลกเนาะ
โขกฮะโขกโขกโขกแล้วก็สุกเผาพอก
ค่ะ
พอกฝีพอกหนองนี่คือหนองฝีหนองจะแตกเลยแล้วก็จะบรรเทาความเจ็บปวดครับ
อืม นี่ไงคือสรรพคุณที่คนไทยหลายๆคนไม่รู้จักแล้วก็มองข้ามไปเลยเพราะว่าเรามีแผนปัจจุบันเข้ามาเกี่ยวข้องแต่นี่คือแผนแผนไทยเนาะต้องบอกแผนไทย
แผนไทยครับแผนแผนไทยครับที่ที่ที่แผนแผนไทยแผนโบราณที่เขาใช้กันคือตำตำ
ค่ะ เองใช่ไหมคะ
แล้วก็จะบรรเทาคือหายครับหายเลย มันจะแห้ง
โอ้เยอะมากเลยนะ คุณลุงคะถ้าสมมุติว่าหนูไปอยู่ต่างประเทศหนูก็จะเอาใส่กระถาง เอาไปขาย
<laughs> ได้ครับไม่ได้
<laughs> สวยสวยสวยเยอะมากค่ะมายาลาบเยอะ
ได้ ยินดีครับยินดีครับถ้าจะเอาไปเผยแพร่คือยินดีให้เอาไปเผยแพร่ได้เลยครับผม
อันนี้เมื่อก่อนพื้นที่ตรงนี้เป็นป่า
คุณเดิมเขาเป็นสมุนไพรสวนสมุนไพรอุ่นหนาฝาคั่ง
ที่สามารถเป็น สมุนไพรได้ด้วยนะคะหนูจะบอกว่าอันนี้เป็นความลับหนูรู้จาก เออตาหนูเป็นหมอหมอโบราณต้องบอกอย่างนี้เนาะเนี่ยค่ะหญ้าเนี้ย
ดื่มเพื่อขับ
โดนดูดมัน
ปัสสาวะ ร่างกายในของเราคือล้างไตด้วยครับผม
อันนี้คือ
เวลาโดนเขาเขาก็จะ
อ่ะ
โอ้ยนั่งหน่อยนะ
นอนเหมือนนอนนะ
ดอกไม้ชนิดหนึ่งที่สวยงามมากแต่แปลกอยู่อย่างหนึ่งไมยราบเนี่ยพอเราไปถูกปุ๊บเขาก็จะหุบนะคะเป็นการป้องกันตัวเองถ้าเป็นสัตว์บางชนิดนะคะแต่อันนี้คือเป็นพืชสรรพคุณเขาดีมากเกี่ยวกับ
แผลฝี
แผลฝีหนองเนาะ
ตำ
คุณลุงบอกว่าจะต้องเอาโขกกับข้าวสุก
ข้าวสุกเผา
นะคะ ค่ะข้าวสุกเผาหรือไม่ก็จะเป็นข้าวสารที่แช่น้ำอ่ะเขาเรียกอะไรอ่าเหมือน คล้ายๆกับ
น้ำซาวข้าว
ต่อ อ่าน้ำเสาข้าวใช่ค่ะนั่นแหละ
แก้เบื่อแก้เมาได้
ใช่ค่ะอันนี้ก็คือเราก็รู้รู้บ้างบางส่วนเนาะแต่ก็พอดีมาเจอป่า ป่ามายราบเลยนะคะ
แล้วก็ต้มต้มทั้งห้า
บอกก่อนว่ายังมีอะไรอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะที่ ทีมเรายังไม่รู้นะคะแต่วันนี้ต้องต้องขอบคุณลุงยนต์นะคะซึ่งแนะนำในส่วนของสมุนไพรบางส่วนที่ บางคนยังไม่รู้จักด้วยซ้ำไปแต่ยังมีอีกเยอะแยะแล้วก็อีกมากนะคะที่ปล่อยให้มาศึกษาในโอกาสหน้านะคะในเรื่องของสมุนไพรแล้วก็ พืช ผลไม้หรือ ในสวนแห่งนี้นะคะต้องบอกว่าเรายังเดินไม่ทั่วเลยพื้นที่ค่อนข้างเยอะมากนะคะอันนี้มาได้แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะยังไงก็เดี๋ยวพบกันใน ครั้งต่อไปนะคะยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณลุงยนต์ด้วยนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะที่พาชมสวนสมุนไพรค่ะ
ครับ